วันอีสเตอร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ การยึดเหนี่ยวพระเยซู ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ ยี่สิบ ข้อหนึ่งก ข้อ สิบสี่ข ถึงข้อ สิบเจ็ด กล่าวว่า วันอาทิตย์เวลาเช้ามืด มารีชาวมักดาลามาถึงอุโมงค์ฝังศพ และพบว่าพระศพของพระเยซูหายไปแล้ว เธอก็หันกลับมา และเห็นพระเยซูประทับยืนอยู่แต่ไม่ทราบว่าเป็นองค์พระเยซู พระเยซูตรัสถามว่า หญิงเอ๋ย ร้องไห้ทำไม เจ้าตามหาผู้ใด มารีสำคัญว่าพระองค์เป็นคนทำสวน จึงตอบว่า นายเจ้าข้า ถ้าท่านเอาพระองค์ไป ขอบอกให้ดิฉันรู้ว่า เอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน ดิฉันจะได้รับพระองค์ไป พระเยซูตรัสกับเธอว่า มารีเอ๋ย มารีจึงหันมาทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูว่า รับบุนี ซึ่งแปลว่าอาจารย์ พระเยซูตรัสกับเธอว่า อย่าน่วงเหนี่ยวเราไว้ เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปหาพระบิดาของเรา แต่จงไปหาพวกพี่น้องของเรา และบอกเขาว่า เราจะขึ้นไปหาพระบิดาของเรา และพระบิดาของท่านทั้งหลาย ไปหาพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของท่านทั้งหลาย มารีเป็นคนแรกที่เห็นพระเยซูทรงมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แม้เธอจะเข้าใจพระองค์ผิด คิดว่าเป็นคนทำสวนก็ตาม แต่เมื่อเธอจำเสียงของพระองค์ได้ ฟังดูเหมือนว่าเธอจับพระองค์เอาไว้ และไม่ยอมปล่อยพระองค์ไป คุณจะไม่ทำแบบเดียวกันหรือ ถ้าคนที่คุณรักมีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างคาดไม่ถึง แต่พระองค์ทรงตรัสกับเธอว่า อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้ นี่ไม่ใช่เวลาสำหรับการยึดเหนี่ยวแต่นี่เป็นเวลาสำหรับการออกวิ่ง เพราะมีผู้คนมากมายเหลือเกินที่ต้องได้ยินข่าวดีที่ว่าพระเจ้าทรงทำให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตาย เวลาที่จะให้เรายึดเหนี่ยวพระเยซูไว้จะมาในภายหลัง ตอนนี้พระองค์ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และทรงประทับอยู่ณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาแล้ว ตอนนี้เราสามารถยึดเหนี่ยวพระองค์ไว้ด้วยความไว้วางใจอย่างเต็มเปี่ยมและความยินดีอย่างยิ่งใหญ่เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่เพื่อวิงวอนแทนเรากับพระองค์ตลอดเวลา เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้ยึดเหนี่ยวอยู่กับพระองค์ในความเชื่อและออกไปบอกข่าวดีด้วยเช่นกัน อาเมน